สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ หลุดบาป วันนี้ผมอยากชวนทุกคนมาฟังเรื่องที่อาจไม่เคยมีใครพูดกับคุณมาก่อน เรื่องที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า เป็นบาปที่แรงที่สุด แต่หลายคนกลับไม่รู้ ไม่เห็น และไม่ระวัง หลายคนคิดว่า บาปแรงที่สุดคือการฆ่า การโกง หรือการดื่มสุราใช่ไหม เพราะบาปเหล่านี้เรามองเห็นชัด ผลที่ตามมาก็ชัด เช่น ฆ่าคนก็เข้าคุก โกงก็ถูกประณาม ดื่มสุราก็เสียสุขภาพและครอบครัวพัง แต่แท้จริงแล้ว พระพุทธเจ้าตรัสว่า บาปที่แรงที่สุดอาจไม่ใช่สิ่งที่คุณเห็นด้วยตา บาปที่แรงที่สุดคืออวิชชา หรือความไม่รู้ความจริงของชีวิต และมิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นผิด พระองค์ตรัสไว้ในพระไตรปิฎกว่า อวิชชาคือรากเหง้าของวัฏฏะสงสาร เป็นแรงขับเคลื่อนให้สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดไม่รู้จบ และมิจฉาทิฏฐิคือทัศนะผิดที่ทำให้คนตัดรอนบุญ ปิดประตูสวรรค์ด้วยตัวเอง ลองคิดดูสิครับ คนที่ไม่รู้ความจริงเรื่องกรรมและผลของกรรม จะกล้าโกง กล้าทำผิด เพราะคิดว่าทำแล้วไม่เป็นไร คนที่ไม่เชื่อว่ามีโลกหน้า ก็จะใช้ชีวิตอย่างประมาท ทำชั่วได้ง่าย เพราะคิดว่า ตายแล้วสูญ คนที่เชื่อผิดว่า ไม่มีบาปมีจริง ก็จะทำบาปโดยไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย นี่แหละครับ คือบาปที่มองไม่เห็นแต่แรงที่สุด เพราะมันเป็นต้นเหตุของบาปทั้งปวง เหมือนเชื้อไฟที่เผาเรื่อยๆ โดยเราไม่เห็น เปลวไฟอาจเล็ก แต่ทำให้ทั้งป่าลุกไหม้ได้ มิจฉาทิฏฐิยิ่งน่ากลัว เพราะเป็นบาปที่ตัดโอกาสไม่ให้บุญเกิด แม้จะทำบุญใหญ่เพียงใด แต่ถ้ามีความเห็นผิด ก็ปิดกั้นไม่ให้บุญนั้นทำงาน เช่น คนที่ทำบุญแต่คิดว่าทำเล่นๆ ไม่ได้ผลจริง ผลบุญก็ไม่เต็ม หรือคนที่เชื่อผิดว่า ไม่มีบาปมีจริง ไม่เพียงไม่สร้างบุญ แต่ยังเร่งบาปโดยไม่รู้ตัว พระองค์จึงตรัสว่า มิจฉาทิฏฐิ คือความมืดที่แรงที่สุดในใจมนุษย์ ในช่วงแรกนี้ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันว่า บาปที่แรงที่สุด ไม่ใช่เพียงการฆ่า การโกง การดื่มสุรา แต่คือการไม่รู้ และการเห็นผิดที่ซ่อนอยู่ในใจ เพราะมันคือรากของบาปทั้งหมด เป็นเหมือนเชื้อไฟที่ผลักให้เราทำผิด ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า ในช่วงถัดไป เราจะลงลึกว่า อวิชชาคืออะไร ทำไมความไม่รู้ จึงเป็นบาปที่แรงที่สุด และส่งผลให้เราต้องเวียนว่ายในวัฏฏะไม่สิ้นสุด
เมื่อพูดถึงคำว่าอวิชชา หลายคนอาจเข้าใจว่า หมายถึงเพียงความไม่รู้หนังสือ หรือความไม่รู้ข้อมูลบางอย่าง แต่ในทางพระพุทธศาสนา อวิชชามีความหมายลึกซึ้งกว่านั้นมาก อวิชชาคือความไม่รู้ความจริงของชีวิต ความไม่รู้ในอริยสัจสี่ ไม่รู้ว่าชีวิตเต็มไปด้วยทุกข์ ไม่รู้ว่าทุกข์เกิดจากสมุทัยคือกิเลสตัณหา ไม่รู้ว่านิโรธคือการดับทุกข์มีจริง และไม่รู้ว่ามรรคคือทางปฏิบัติที่จะพาไปสู่การพ้นทุกข์ อวิชชาคือรากของวัฏฏะ พระพุทธเจ้าตรัสในปฏิจจสมุปบาทว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วงจรแห่งการเวียนว่ายตายเกิดทั้ง 12 ข้อนั้น เริ่มต้นที่อวิชชา กล่าวอีกอย่างคือ อวิชชาเป็นเหมือนเมล็ดที่ก่อให้เกิดการกระทำคือสังขาร การกระทำนั้นก่อให้เกิดวิญญาณ สืบต่อไปจนถึงการเกิดแก่เจ็บตายไม่รู้จบ หากไม่มีอวิชชา วงจรนี้จะหยุดทันที เพราะฉะนั้น อวิชชาจึงไม่ใช่แค่ความโง่เขลา แต่คือรากของบาปทั้งปวง อวิชชาทำงานอย่างไรในชีวิตประจำวัน คนที่ไม่รู้ว่าบาปมีจริง ก็ทำบาปโดยไม่ลังเล คนที่ไม่รู้ว่าบุญมีจริง ก็ละเลยการสร้างบุญ คนที่ไม่รู้ว่าชีวิตคือทุกข์ ก็พยายามเสพสุขจนจมอยู่ในกิเลส คนที่ไม่รู้ว่ามีทางพ้นทุกข์ ก็ไม่เคยคิดจะปฏิบัติธรรม เพราะความไม่รู้เหล่านี้ บาปจึงเกิดง่าย และบุญจึงไม่เกิดเลย ตัวอย่างอวิชชาที่แฝงอยู่รอบตัว 1. คิดว่าตายแล้วสูญ ทำให้ไม่เกรงกลัวต่อการทำชั่ว 2. คิดว่าทำบาปเล็กๆไม่เป็นไร ทำจนชินจนกลายเป็นนิสัย 3. คิดว่าเงินคือความสุขสูงสุด ทำทุกทางเพื่อหาเงิน แม้ผิดศีลธรรม 4. คิดว่าตนเองเก่งกว่าธรรมะ ไม่ฟังใคร ไม่ฟังพระสอน นี่แหละครับ คืออวิชชาที่แฝงอยู่ในใจมนุษย์โดยไม่รู้ตัว และมันคือบาปที่แรงที่สุด เพราะมันบงการชีวิตโดยตรง พระพุทธพจน์เกี่ยวกับอวิชชา พระองค์ตรัสว่า สัตว์ทั้งหลายถูกอวิชชาหุ้มห่อ ถูกตัณหาผูกพัน จึงหมุนเวียนไปในสังสารวัฏ หมายความว่าอวิชชาเปรียบเสมือนผ้าคลุมที่ทำให้เรามองไม่เห็นทางพ้นทุกข์ และเพราะเรามองไม่เห็น เราจึงเดินผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมอวิชชาถือเป็นบาปที่แรงที่สุด 1. เพราะมันเป็นรากของบาปทั้งหมด 2. เพราะมันทำให้ไม่รู้จักบุญ คนมีอวิชชาจะไม่เห็นค่าของบุญ ไม่สร้างบุญ 3. เพราะมันหลงทาง ยิ่งเดินไปก็ยิ่งไกลจากความจริง และยิ่งผูกพันกับวัฏฏะ 4. เพราะมันบงการให้ทำบาปอย่างไม่รู้ตัว ถ้า โกง ดื่ม เล่นการพนัน ทั้งหมดเริ่มจากความไม่รู้ว่าเป็นภัยแท้จริง อวิชชาไม่ใช่บาปที่เห็นด้วยตาเหมือนการฆ่าหรือโกง แต่เป็นบาปที่ซ่อนอยู่ในใจ และแรงที่สุด เพราะเป็นต้นเหตุของบาปทั้งปวง หากจะเปรียบเทียบ การฆ่าคนเหมือนผลไม้เน่าหนึ่งผล แต่อวิชชาเหมือนรากที่ทำให้ทั้งต้นเน่าเสีย และผลทุกผลพังตามไปด้วย ในช่วงถัดไป เราจะเจาะลึกอีกหนึ่งบาปที่มองไม่เห็น แต่น่ากลัวเช่นกัน คือ มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ที่แรงไม่แพ้อวิชชา และเป็นเหตุให้ตกอบายได้ทันที
เมื่อเรารู้แล้วว่า อวิชชาหรือความไม่รู้คือรากของวัฏฏะ คราวนี้เรามาดูอีกด้านหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กัน คือ มิจฉาทิฏฐิ หรือความเห็นผิด มิจฉาทิฏฐิคืออะไร คำว่ามิจฉา แปลว่าผิด ทิฏฐิ แปลว่าความเห็น รวมกันคือความเห็นที่ผิดเพี้ยนไปจากความจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความเห็นผิดเป็นมลทินร้ายแรง เพราะมันไม่เพียงแต่ทำให้เราหลงทาง แต่ยังตัดรอนบุญที่เราสร้างเอาไว้แล้วด้วย ตัวอย่างของมิจฉาทิฏฐิ 1. ไม่เชื่อกรรม คิดว่าทำดีหรือชั่วก็ไม่มีผล 2. ไม่เชื่อโลกหน้า คิดว่าตายแล้วสูญ 3. ไม่เชื่อบุญบาป คิดว่าบาปคือเรื่องหลอกเด็ก 4. ไม่เชื่อพระรัตนตรัย ดูหมิ่นพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ 5. เชื่อผิดผิด เช่น เชื่อว่าการบูชาเทพเจ้าจะลบกรรมได้ทั้งหมด โดยไม่ต้องละบาปและทำความดี ความเห็นผิดเหล่านี้ทำให้มนุษย์ใช้ชีวิตโดยไม่ระวังบาป และไม่เห็นคุณค่าของบุญ ทำไมมิจฉาทิฏฐิจึงแรงกว่าบาปอื่น พระองค์ตรัสว่า บุญทั้งหลายที่คนมีมิจฉาทิฏฐิทำไว้ ย่อมไม่ให้ผลเต็มที่ นี่คือเหตุผลว่า แม้ทำบุญใหญ่ แต่ถ้ามีความเห็นผิด บุญนั้นก็เหมือนเมล็ดพันธุ์ที่ไม่งอก ต่างจากคนที่ทำบุญเล็กน้อย แต่มีสัมมาทิฏฐิ ผลบุญจะเต็มที่และส่งผลได้เร็วกว่า กล่าวคือ มิจฉาทิฏฐิไม่เพียงแต่เป็นบาป แต่ยังเป็นตัวปิดประตูบุญทั้งหมดด้วย พระพุทธพจน์เกี่ยวกับมิจฉาทิฏฐิ พระองค์ตรัสว่า มิจฉาทิฏฐิเป็นเหตุให้ไปสู่นรก เป็นเหตุให้ไปสู่กำเนิดเดรัจฉาน เป็นเหตุให้ไปสู่วิญญาณเปรต ตรงข้ามกับสัมมาทิฏฐิที่เป็นเบื้องต้นของมรรคมีองค์แปด เป็นทางสู่ความพ้นทุกข์ มิจฉาทิฏฐิในชีวิตจริง คนที่ไม่เชื่อบุญบาป มักทำชั่วโดยไม่เกรงกลัว ผลคือชีวิตเต็มไปด้วยปัญหา คนที่คิดว่าตายแล้วสูญมักใช้ชีวิตอย่างประมาท ทำทุกอย่างเพื่อความสุขชั่วคราว คนที่เชื่อผิดว่าบาปแก้ด้วยการบูชาเพียงอย่างเดียว มักไม่ละพฤติกรรมที่ผิด จึงจมอยู่ในทุกข์ไม่สิ้นสุด นี่คือบาปที่แรงเพราะมันไม่ได้ทำลายเฉพาะปัจจุบัน แต่ยังปิดกั้นทางอนาคตด้วย ความแตกต่างระหว่างอวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ อวิชชาคือความไม่รู้ เหมือนคนตาบอดที่มองไม่เห็นทาง มิจฉาทิฏฐิคือ ความเห็นผิด เหมือนคนที่เห็นผิดทาง และเดินตรงไปสู่เหวด้วยความมั่นใจ อวิชชาอาจแก้ได้โดยการเรียนรู้ แต่ถ้ากลายเป็นมิจฉาทิฏฐิแล้ว แก้ยากกว่า เพราะเขาจะปฏิเสธแม้กระทั่งโอกาสที่จะเรียนรู้ มิจฉาทิฏฐิคือบาปที่มองไม่เห็น แต่แรงที่สุดเพราะ 1. ตัดรอนบุญทั้งหมด ทำบุญแต่ไม่งอกผล 2. ผลักให้ทำบาปหนักโดยไม่รู้สึกผิด 3. ปิดประตูสวรรค์ด้วยตัวเอง เปิดทางสู่อบาย ดังนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ผู้มีมิจฉาทิฏฐิย่อมไม่มีทางไปสู่สุคติ ในช่วงถัดไป เราจะมาดูเรื่องเล่าและตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่า อวิชชาและมิจฉาทิฏฐิทำงานอย่างไรจริงๆ ในชีวิตทั้งในพระไตรปิฎกและในโลกปัจจุบัน
ถ้าคุณผู้ฟังชอบฟังเรื่องราวธรรมะที่เล่าฟังง่าย เข้าใจได้แบบนี้ ฝากกดติดตามช่องไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลงทุกวันครับ
เมื่อเราพูดถึงอวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ หลายคนอาจยังรู้สึกว่าเป็นคำลอยๆ ฟังดูไกลตัว แต่หากเราลองมาดูเรื่องเล่า ทั้งจากพระไตรปิฎกและเหตุการณ์ในโลกจริง จะเห็นชัดว่า บาปที่มองไม่เห็นนี่เอง คือพลังที่ทำลายชีวิตได้รวดเร็ว และรุนแรงกว่าที่คิด เรื่องที่หนึ่ง พระเทวทัตผู้มีสมณเพศใกล้ชิดพระพุทธเจ้า แต่เพราะความเห็นผิด คิดว่าตนเองควรเป็นศาสดาแทนพระพุทธองค์ จึงสร้างความแตกแยกในสงฆ์พยายามลอบปลงพระชนม์พระพุทธเจ้า สุดท้ายแม้จะเคยมีบุญเก่า แต่เพราะมิจฉาทิฏฐิครอบงำ ผลกรรมหนักจึงส่งให้พระเทวทัตต้องจบชีวิตอย่างน่าเวทนา และหลังตายก็ตกนรกทันที นี่คือตัวอย่างว่า ความเห็นผิด แม้มองไม่เห็น แต่แรงพอที่จะตัดรอนบุญทั้งหมดที่เคยสร้างไว้ได้ เรื่องที่สอง ชายหนุ่มผู้ไม่เชื่อกรรม มีชายคนหนึ่ง มั่งคั่งจากการค้าขาย แต่เขามักพูดว่าทำดีไปก็เสียเวลา ไม่มีใครเห็น ทำชั่วก็ไม่เห็นมีใครลงโทษ เพราะความเห็นผิดนี้ เขาจึงคดโกงลูกค้า เอาเปรียบคนงาน และใช้ชีวิตอย่างประมาท ไม่นาน ธุรกิจพังลง ผู้คนเลิกคบ และเขาต้องลงเอยด้วยความยากจน เรื่องนี้แสดงให้เห็นว่า มิจฉาทิฏฐิเป็นบาปที่ทำลายแม้แต่ชีวิตที่เคยรุ่งเรืองได้ในเวลาอันสั้น เรื่องที่สามหญิงสาวผู้ปฏิเสธโลกหน้า หญิงสาวคนหนึ่ง ใช้ชีวิตหรูหรา ไม่เคยเชื่อเรื่องบุญบาป มักพูดว่า ตายแล้วก็จบ จะกลัวไปทำไม เพราะความคิดนี้ เธอจึงเที่ยวเตร่ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย และทำร้ายใจครอบครัวโดยไม่สนใจใคร เมื่อความเจ็บป่วยมาเยือน เธอกลับไม่มีกำลังใจ ไม่เคยฝึกภาวนา ไม่เคยอาศัยศรัทธา สุดท้าย เธอจากไปด้วยจิตใจที่เศร้าหมอง และเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นี่คืออวิชชาและมิจฉาทิฏฐิที่พาเธอลงสู่ความมืดมน แม้ก่อนตายยังไม่มีใครช่วยได้ ชาดกแห่งความโง่เขลา ในชาดกหนึ่ง เล่าเรื่องชายผู้ไม่รู้จักบุญบาป เขาคิดว่าการฆ่าสัตว์ใหญ่แล้วเอาเนื้อมาถวายพระคือบุญ เพราะเชื่อผิดๆว่า พระจะได้อาหารมากถือเป็นกุศล แต่แท้จริงแล้ว นั่นคือการทำบาปใหญ่โดยไม่รู้ตัว ผลคือชีวิตเขาเต็มไปด้วยความทุกข์และหลังตายต้องเวียนว่ายในอบายภูมิ นี่คือตัวอย่างอวิชชาที่แรงเพราะมันหลอกให้คนทำบาป โดยคิดว่ากำลังทำบุญ ตัวอย่างร่วมสมัย คนรุ่นใหม่ที่ไม่เชื่อกรรม ในยุคปัจจุบัน มีหลายคนที่เชื่อว่า กรรมไม่มีจริง ทุกอย่างเป็นแค่กฎทางสังคม ด้วยความคิดแบบนี้ หลายคนกล้าทำสิ่งที่ผิดศีลธรรม คิดว่าไม่เป็นไร เช่น โกงเล็กๆ น้อยๆ ด่าคนในโลกออนไลน์โดยไม่รู้สึกผิด หรือใช้ชีวิตเสเพ ผลที่ตามมา คือความสัมพันธ์พัง ความน่าเชื่อถือหาย สุขภาพจิตเสื่อมลง แม้ไม่เห็นนรกในทันที แต่ชีวิตที่วุ่นวายทุกข์ยากก็คือนรกในปัจจุบัน ที่มิจฉาทิฏฐิสร้างขึ้น จากเรื่องเล่าเหล่านี้ มันชี้ให้เห็นว่า บาปที่มองไม่เห็น เช่น อวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ ไม่เพียงพาไปนรกในชาติหน้า แต่ยังสร้างนรกในชีวิตประจำวันของเราได้ทันที อวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นบาปที่แฝงอยู่ในใจมนุษย์แทบทุกคน หากไม่ระวัง มันจะค่อยๆทำลายชีวิต ทั้งปัจจุบันและอนาคต ในช่วงสุดท้าย เราจะมาสรุปให้ชัดว่าทำไมบาปที่มองไม่เห็นเหล่านี้ จึงแรงที่สุด และจะป้องกันตนเองจากอวิชชาและมิจฉาทิฏฐิได้อย่างไร
เมื่อเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของตอนนี้ คำถามใหญ่ที่เราต้องตอบให้ได้คือ ทำไมอวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ จึงถูกเรียกว่าเป็นบาปที่แรงที่สุด ทั้งที่มันไม่ใช่การฆ่า ไม่ใช่การโกง และไม่ใช่การทำร้ายใครโดยตรง เพราะมันเป็นรากของบาปทั้งปวง พระพุทธเจ้าตรัสว่า เพราะอวิชชาเป็นปัจจัย จึงมีสังขาร เพราะสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ นี่คือการยืนยันว่าอวิชชาคือจุดเริ่มต้นของวัฏสงสาร หากไม่มีอวิชชา วงจรแห่งการเกิดแก่เจ็บตาย ก็หยุดลงทันที เช่นเดียวกัน มิจฉาทิฏฐิ คือความเห็นผิดที่ผลักให้คนทำบาปอย่างไม่รู้สึกผิด และยังตัดรอนบุญที่เคยทำให้หมดสิ้นไปด้วย ผลร้ายของอวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ 1. ทำให้มองไม่เห็นทางพ้นทุกข์ ยิ่งทำบาปซ้ำโดยไม่รู้ตัว 2. ทำให้ละเลยบุญ แม้มีโอกาสสร้างบุญก็ไม่ทำ 3. ทำให้บุญที่ทำไว้ไม่งอกผล เพราะจิตไม่เชื่อไม่ยอมรับ 4. ทำให้ประมาท ใช้ชีวิตแบบไม่คิดถึงผลลัพธ์ 5. ทำให้ปิดประตูสุคติ เปิดทางสู่ทุกข์ในอบายโดยตรง กล่าวได้ว่า อวิชชาและมิจฉาทิฏฐิ คือยาพิษในใจ ที่ฆ่าความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คำสอนพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสไว้ว่า ผู้มีมิจฉาทิฏฐิ ย่อมไม่มีทางไปสุคติ ผู้มีสัมมาทิฏฐิ ย่อมมีสุคติเป็นที่ไป นี่คือถ้อยคำชัดเจนที่สุด ว่าความเห็นผิดไม่ใช่บาปเล็ก แต่เป็นตัวตัดสินทิศทางชีวิตหลังความตายเลยทีเดียว แล้วเราจะป้องกันบาปเงียบนี้ได้อย่างไร 1. ฟังธรรม ศึกษาพระสัทธรรม เพราะการได้ยินสิ่งที่ถูกต้องจะค่อยๆลบความไม่รู้ 2. คบกัลยาณมิตร อยู่ใกล้ผู้มีปัญญา จะช่วยเตือนให้เราคิดถูก 3. ภาวนา สมาธิทำให้ใจสงบ ปัญญาจึงเกิด เมื่อปัญญาเกิด อวิชชาก็ถูกทำลาย 4. มีศรัทธาในพระรัตนตรัย ศรัทธาคือเกราะที่ป้องกันมิจฉาทิฏฐิ 5. ทบทวนการกระทำของตนเองเสมอ ถามใจว่าสิ่งที่ทำสอดคล้องกับหลักธรรมจริงหรือไม่ เปรียบเทียบง่ายๆ อวิชชาเหมือนเดินในความมืด เดินผิดโดยไม่รู้ มิจฉาทิฏฐิเหมือนถือแผนที่ปลอม มั่นใจเดินผิดทาง ตรงไปสู่เหว สัมมาทิฏฐิเหมือนมีแสงไฟและแผนที่จริง พาเดินไปสู่ความพ้นทุกข์ บาปที่มองไม่เห็น แต่แรงที่สุดคืออวิชชา ความไม่รู้ และมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด เพราะมันไม่เพียงทำให้เราทำบาปโดยไม่รู้ตัว แต่ยังตัดรอนบุญ ปิดประตูสุคติ และผลักเราไปสู่อบายอย่างรวดเร็ว ดังนั้น หากอยากหลุดพ้นจากบาปเงียบนี้ ต้องรีบสร้างสัมมาทิฏฐิให้มั่นคง ด้วยการฟังธรรม ภาวนา คบกัลยาณมิตร และดำรงศรัทธาในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บาปที่แรงที่สุด ไม่ใช่สิ่งที่ทำลายผู้อื่น แต่คือสิ่งที่หลอกลวงใจเราเอง อย่าปล่อยให้ความไม่รู้และความเห็นผิดครอบงำ เพราะมันคือห่วงโซ่ที่มองไม่เห็น แต่แข็งแรงพอจะดึงเราลงนรก
เมื่อเรามีสัมมาทิฏฐิ เราก็เหมือนมีแสงไฟนำทาง และนั่นคือหนทางเดียวที่จะทำให้เราหลุดจากบาปที่มองไม่เห็นนี้ได้จริงๆ
ร่วมเป็นกำลังใจให้เราได้ทำสื่อดีๆ ออกมาให้ทุกท่านได้ฟัง และนำพาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ดียิ่งขึ้น หากคุณชอบ กดติดตามไว้ จะได้ไม่พลาดเรื่องดีๆ ในตอนหน้า แล้วพบกันครับ